รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ยเสียเงินอยู่ไสไปให้อีเหียนเรียนหนังสือเนาะ มันขี้ขลาดเนี่ยมันสิเรียนจบนำเขาอยู่บ่ ตื่นไปโรงเรียนแล้วบ่เหียนเอ้ยเหียนตื่นไปโรงเรียนแล้วบ่เหียนเหียน เหียนตื่นไหมลูก เหียนเหียน เหียนเอ้ยเหียน เหียน ตื่นแล้วบ่ลูกเหียน อีเหียน เหียน ลูกแม่ไปโรงเรียนลุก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  ลุกค่ะแม่ ลุกลุกไอ้ลุกลุกลุกขึ้น นอนกินบ้านกินเมืองยังอยู่นี่เฮ้อป้าป้าลูกลูกมันเกาเขายังอยู่นี่ไปไปไปโรงเรียนมันสวยมันสวยลูกลูก
ว้าว
นี่มันจะเฝ้าอีหยังป้าป้าป้า ป้าลุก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  ไปลุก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 ไปหาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนลุกลุกลุก
ข่อยบ่อา
อาบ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 เบิ่งเบิ่งสิอาบให้นี่
บ
อาบอาบให้แม่อาบให้แม่
บ่อาบข่อยบ่อยากอาบ
ไม่อาบก็ซุปเอาเลยนี่ซุปเอาซุปเอาซุปเอา
ข่อยบ่อาบ
บ่อาบก็ซุปเอาเลยไม่ต้องอาบน้ำนี่ ป้าป้าป้าแล้วเราไปโรงเรียนสวยแล้วอุ้ยหมูเขาเขาแถวเบิดแล้วไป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 
อีแม่ข่อยขี้คร้านข่อยบ่อยากไป
โอ้ยกี่ขันยังไงมึงไม่กี่ขันนี่ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ข่อยบ่อยากเรียน
โรงเรียนสิไปเฮ็ดอีหยัง
เลี้ยงควาย สวัสดีค่ะครู
ว่าเห็นไหมน่าจะไปถ่ายฝั่งนี้เห็น
เรียนนะ
ค่ะ ไปโรงเรียนนะยังคือบ่อยากไปโรงเรียนเหรอ
หนูไม่อยากไป
ไปโรงเรียนมึงสิไปเฮ็ดหยังไปโรงเรียนแม่
อีแม่ข่อยบ่อยากเรียนข่อยอยากเมื่อเฮียนข่อยบ่อยากเรียนกับพ่อ
มึงสิเป็นหยังมึงคือสิบ่อยากเรียนไปโรงเรียน
ข่อยบ่อยากเรียนข่อยขี้คร้าน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณแม่
ฝากอีเหียแน่นบ่อยากไปโรงเรียน
ทำไมล่ะคะมาเรียน
ครูขาหนูบ่อยากเรียนหนูเรียนบ่เข้าใจมันยากเรียนหนังสือน่ะเลี้ยงกล้วยอยู่บ้านมันสบายกว่า
ถ้าเราเรียนเราก็มีความรู้นะคะ เพื่อนก็ตั้งเยอะมาเรียนด้วยกัน
เห็นบอกครูบอกเขาท่านั่นไปโรงเรียน
อีแม่หนูอยากกลับ
กลับไปหยังไปโรงเรียน
เข้าเรียนปะ
เรียนอย่างหรอ
คณิตคาบแรกมีเขาเรียกคณิต
ไปเรียน โอ้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ส
สวัสดีค่ะคุณครู
วัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กัน นักเรียนตอบครูได้ไหมว่า3บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ
ตอบได้ค่ะ
เท่าไหร่คะ
เท่ากับ5ค่ะคุณครู
เก่งมากเลย แล้ว คูณหารล่ะคะ ทำได้หรือยัง
ทำได้ค่ะ
5คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ
10ค่ะ
เก่งมากเลย งั้น ลองเอางานเก่าที่ครูสั่งไปขึ้นมาดูสิคะว่าทำกันถึงไหนแล้ว หนูเงียนตื่นตื่น ทำไมนอนหลับล่ะคะ งานที่ครูสั่งเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จใช่ไหม แล้วที่ครูสอนไปอ่ะทำได้ไหมที่นอนหลับอ่ะ งั้น3คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ ตอบไม่ได้ใช่ไหม ทำไมถึงตอบไม่ได้ล่ะ งั้นออกไปยืนหน้าห้องเลย ยืนกระต่ายขาเดียวจนกว่าจะหมดเวลา
ครูถามก็ตอบบ่ได้
เออ
แท้ เออ
ง่ายๆหนึ่ง
แม่นง่ายๆหนึ่งมันก็ตอบบ่ได้แม่
บ่ตั้งใจเรียน
สิล่ะยามเรียนก็มีแต่มานอน
ครูสอนตั้งใจแน่
เออ อีปึก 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 อีปึก
คุณอีปึก ชื่อจริงเด็กหญิงบัวสี ชื่อเล่นเขาเอิ้นอีเฮียน ที่โหล่ประจำห้องเรียน เพื่อนเพื่อนเอิ้นว่าอีปึก คุณครูก็เอื้อมระอา ขี้มูกขี้ตาย้ำยา ผมเผ้าละก็รกรุงรัง ต้นคอมีแต่ขี้ไคล ปึกได้ปึกดีปึก ปึกซึกละซื่อบื้อกว่าเขา
โอ้ย คิดฮอดอีเหียนเด้ ยามใดมันสิมาหาแม่นี่ หายหน้าหายตาไปหลายปีแล้วเด้ โอ้ย คิดฮอดมันเด้
ฮาย หม่ามี้ หม่ามี้
ห่วย ผู้ใดล่ะนี่
อ้าว เหียนนี่ไง จำไม่ได้เหรอคะ
เหียนนี่สะบอก โอ้ย ลูกแม่ เอามาแล้วผู้ใดล่ะนี่
อ๋อ นี่แฟนใหม่หนูค่ะ
ผู้ใดล่ะ ชื่อหยัง
จอนนี่
จอนนี่ Yes, Johnny. จอนนี่ เอา สวัสดีลูกๆ ไปจังไหนมาจังไหนล่ะลูกหลา
เออ คือว่าหนูจะกลับมางานเลี้ยงรุ่นโรงเรียนนะคะ ตอนเย็นนี้
เลี้ยงรุ่น
ค่ะ
ป้า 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 เข้าเฮียนก่อน ก็สันมาเมื่อยๆ ป้า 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 โอ้ย จะแม่นคิดฮอดหลาย ป้า ป้า ป้า
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลือนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
จะมีกี่คนมองเห็นสายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ จะมีสักคนบ้างไหมเข้าใจในแบบเธอ และรู้ว่าเธอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลแม่นเบอร์อีเหียนอยู่บ่นี่
ค่ะ
อีเหียนอีเหียนตอนนี้แม่มึงป่วยหนักแหม
ฮะอีหลีติ
เออ
เดี๋ยวหนูสิบินกลับเด้อสนะ
เออมาเร็วๆเด้อแล้วป่วยแห้งป่วยหนักขนาด
จ้าจ้า
ใหม่ไหม
แม่ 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 ตื่น ตื่นแม่ เป็นจังไดดีขึ้นหรือยัง เป็นจังได ไหวบ่
ไหวอยู่ลูก
แม่ หนูขอโทษ หนูสิกลับมาอยู่บ้าน หนูสิบ่ไปไส
ดีแล้วล่ะลูก อยู่บ่อยู่ไสก็บ่ดีคืออยู่บ้านเฮา
หนูสิกลับมาอยู่กับแม่ หนูบ่ไปไสอีกแล้ว หนูขอโทษ
แม่ฮักหนูเด้อ
หนูก็ฮักแม่คือกัน หนูขอโทษ
อุ่นใดๆ โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอบ รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นใดๆ โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน